ไปจะเข้าสู่โหมดวาเลนไทน์ เข้าสู่โหมดวาเลนไทน์เดือนหน้าเนี่ยอีกประมาณ10วันเข้าสู่โหมดวาเลนไทน์เนี่ยมึงจะมาด่ากันไม่ได้นะคะเพราะว่าเข้าสู่โหมดความรักค่ะเธอ เข้าสู่โหมดความรักค่ะเธอแล้วก็ประเทศนี้เนี่ยเขารณรงค์ ให้มีความปองดองสามัคคีค่ะเธอให้มองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้แล้วก็ให้สามัคคีกันค่ะแล้วก็ให้ปองดองกันโดยที่ใครจะทำ ขี้หมาหมกอะไรไว้ก็ให้ปองดองกันค่ะโดยที่แบบการปองดองนั้นเนี่ยต่างคนต่างจะต้องสมานฉันท์ยอมรับซึ่งกันและกันถึงแม้ว่านะคะบางฝ่ายบางคนบางกลุ่มนั้นเนี่ยนะคะจะมองข้ามกฎหมายไม่เห็นหัวใครในประเทศนี้ก็ตามนะคะนั่นแหละเขาให้พอปองดองกันสู เขาให้เราปองดองกันสูแล้วกูก็พยายามจะปองดองมาโดยตลอดแหละ แต่ว่า เธอเข้าใจไหมว่าพอฉันปองดองเรื่องนึงพอฉันสามัคคีกับพวกเธอเรื่องนึงแต่ปรากฏว่าไอ้พวกที่มันแบบจ้องที่จะนะคะ สร้างแต่ความชิบหายวายป่วงเนี่ยมันก็จ้องที่จะทำอยู่นั่นแหละพอมันได้หนึ่งมันก็จะเอาสองมันได้สองก็เอาสามเอาพอได้สามก็เอาสี่มึงพอได้รัฐมนตรีได้รัฐบาลแล้วมันก็จะเอายังเอาห้าเอาหกกับมึงเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นในประเทศนี้มันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่ง ในประเทศนี้มันจะอยู่ฝูงหนึ่งจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยยอมรับสิ่งที่ตัวเองเป็นและไม่เคยในการที่จะยอมรับสิ่งที่ประเทศเป็นและก็ไม่เคยในการที่จะยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำชิบหายวายป่วงอ่ะพวกมึงแล้วเสร็จแล้วพวกนี้นะคะประเทศนี้ก็จะมาเรียกร้องเอากับคนที่เขาทำตามกฎหมายเรียกร้องเอากับคนที่เขาเนี่ยนะคะยึดหลักธรรมาภิบาลมาเรียกร้องเอากับคนที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎหมายให้คนอย่างคนที่ไม่ทำผิดกฎหมายนั้นยอมรับ ซึ่งไอ้พวกชิบหาย คือเขาพยายามที่จะเรียกร้องให้คนดีเนี่ยยอมรับอีกคนพวกวายป่วง เข้าใจใช่ไหมคะ เข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบางทีฉันก็มีความรู้สึกว่า ตกลงกูต้องเป็นพวกวายป่วงก่อนใช่ไหมมึงถึงจะยอมรับพวกกูและตกลงกูจะต้องสร้างความชิบหายให้กับประเทศก่อนใช่ไหมพวกมึงถึงจะเอากูไปอยู่ในโหมดของความที่ว่าเอามาต่อรองกันได้อะ มึงเข้าใจปะมึงเห็นพวกกูเป็นคนดีมึงเห็นพวกกูเป็นสลิ่ม มึงเห็นพวกกูนี่เป็นคนคิดดีทำดี ยอมลดลาวาศอกยอมรับอะไรได้แต่ขณะเดียวกันพวกคุณก็จะต้องแบบมานั่ง นะเอาหนึ่งเอาสองเอาคืบเอาศอกเอาวาอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือจะต้องให้ทุกคนที่เขาเนี่ยยึดหลักประเทศชาติศาสนาสถาบันสำคัญของชาติมานั่งลดลาวาศอกให้กับพวกมึงโดยที่พวกมึงเนี่ยนะจะสร้างความชิบหายวายป่วงอะไรก็ได้จะเผาบ้านเผาเมืองก็ได้จะทุจริตแดกชาติก็ได้นะจะไม่ยึดหลักเหตุผลก็ได้จะไม่ยึดหลัก ธรรมาภิบาลก็ได้ไม่ต้องยึดนิติรัฐก็ได้ไม่ต้องยึดนิติธรรมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมึงเข้าใจปะแล้วมึงต้องให้พวกกูเนี่ยเป็นวายร้ายป่วนชาติก่อนใช่ไหมแล้วพวกมึงเนี่ยต้องให้กูเป็นนะเป็นคือกูไม่ต้องเป็นสลิ่มนะกูต้องจะเป็นอ่ะกูต้องเป็นพวกแบบด้ำแดงเผาบ้านเผาเมืองกูต้องเป็นพวกเผาศาลากลางนะคะกูจะต้องเป็นพวกแบบว่า นะคะด่าชาติแซะแผ่นดินนะคะแซะสถาบันสำคัญของชาติทุกสถาบัน นะคะแซะทุกสถาบันไปเลยทุกสถาบันไปเลยค่ะกูต้องแซะทุกสถาบันพวกมึงถึงจะยอมรับว่าไอ้พวกนี้มันเป็นคนมีความคิดหัวก้าวหน้าว่ะลดลาวาศอกให้มันหน่อยมึงต้องให้กูเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ต้องให้กูเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ใช่ไหมคะต้องให้ประชาชนคนไทยแม่งทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ มึงถึงจะเอากูไปอยู่ในกรอบของการที่จะต้องมานั่งต่อรองอ่ะ มึงถึงจะเห็นหัวพวกกูเนี่ย ฮะถามจริงๆคือเราถึงจะเห็นหัวกันเนี่ยคือกูต้องเลวก่อนใช่ไหม เอาจริง เอาจริงกูต้องเลวก่อนใช่ไหม กูต้องมีศีลเสมอกับพวกมึงกูต้องลดศีลธรรมของกูเพื่อที่จะเอาศีล ไปเสมอพวกกับมึงกูต้องลดหน้าตาของกูเพื่อให้กูเนี่ยไปหน้าเหียกเหมือนมึงกูต้องลดความดีความชอบของกูเพื่อกูจะได้เป็นคนเลวเท่ากับมึง กูจะต้องลดคุณงามความดีที่กูสะสมมา แล้วกูก็จะต้องไปทำชั่วเพื่อกูจะได้ชั่วเหมือนกับมึงมึงต้องให้ประเทศนี้เป็นอย่างนั้นก่อนใช่ไหม มึงต้องให้พวกกูลดศีลไปเสมอกับพวกมึง มึงจึงจะเป็นกลายเป็นว่าประเทศนี้ถึงจะปองดองกันได้อย่างนี้ใช่ไหม กูศีลนำหน้ามึงไปไม่ได้ใช่ไหมกูเป็นความดีนำหน้ามึงไปก็ไม่ได้ใช่ไหมกูทำงานความดีความชอบนำหน้ามึงก็ไม่ได้กูจะต้องแดกชาติแดกแผ่นดินก่อนใช่ไหม พวกมึงถึงจะต้องมานั่งยอมรับอ่ะมึงเข้าใจปะ ฮะ อะไร อะไร ฮะพวกมึงอะไรมึงเรียกร้องหาความปองดองอะไร มาตรฐานอะไรของพวกมึง มาตรฐานอะไรของพวกมึงคะด้อมส้มด้อมแดง ฮะรัฐบาลอึ่งไข่มาตรฐานอะไรของพวกอึ่งไข่คะ รัฐบาลอึ่งไข่ว่าไงคะ มาตรฐานอะไรของคุณคะคุณหนูตุ้งติ้ง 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 นะคะมาตรฐานอะไรของคุณคะ มาตรฐาน อะไรของมึง มาตรฐานอะไรของมึง โอเคนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะสวัสดีทุกๆคนค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาชิลๆสบายๆตามสไตล์ดร.มาริกาค่ะค่ะวันนี้นะคะบริโภคข้อมูลข่าวสารก็ส่วนใหญ่ก็นะคะขอเรียกน้ำย่อยนิดนึงใช่ขอเรียกน้ำย่อยนิดนึงนะคะ ขอเรียกน้ำย่อยหน่อยนึง ขอเรียกน้ำย่อยหน่อยนึงนะคะประเด็นอะไรที่อยากจะเรียกน้ำย่อยไหมคะมาค่ะ ทุกคนมีประเด็นอะไรอยากจะเรียกน้ำย่อยไหมคะแรกนะคะทุกคนมีประเด็นอะไรอยากจะเรียกน้ำย่อยไหมคือเรื่องแรกก็อย่างที่บอกนะคะทุกคนคือเนื่องจากว่าดร.มาริกาไปที่ไหนอ่ะ คนน่ะก็มักจะพาดหัวหนังสือพิมพ์ของวันเสาร์เนี่ย พาดหัวหนังสือพิมพ์ของวันเสาร์นะมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับการลงดาบ2ตำรวจโรงพักอรัญญประเทศเส้นกรณีจับแพะแล้วผิดพรบอุ้มหายกับผิดมาตรา157 2พรบนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าจะต้องโดนออกจากราชการแน่นอนอันนี้กรณีตำรวจนะจากนั้นปุ๊บถ้ากรณีเกี่ยวกับนโยบายของบ้านเมืองก็คือตอกฝาโลงเงินหมื่นตอกฝาโลงแปลว่าไม่มีทางในการที่จะนะคะแจกได้ตอกฝาโลงแปลว่าส่อทุจริตกันเพียบส่อทุจริตกันอื้อโดยเฉพาะปปช.เขาเตือนออกมาเนี่ย ไม่มีทางที่จะไม่ทุจริตค่ะมีช่องโหว่ของการจะเกิดทุจริตเพียบเพราะฉะนั้นสรุปแล้วคือตอกฝาโลงค่ะตอกฝาโลงแปลว่าอะไรคือปิดอะเอาไปเผาได้เลย ปิดแล้วก็เอาไปเผาได้เลยสัปเหร่อค้นกระดูกอย่างเดียวนะจบนะคะค่ะเพราะฉะนั้นกรณีดิจิตอลวอลเล็ตนั้นเนี่ยจะเป็นนะคะ ทางลงการตอกฝาโลงก็คงจะเป็นทางลงของรัฐบาลชุดนี้ก็คงจะเป็นทางออก ของนายกรัฐมนตรี ทางออกของนายกรัฐมนตรีคือเขาได้มีทางออกได้มีทางเลือกในชีวิตการเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมไม่ใช่ และเป็นทางออกอะไรเป็นทางออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ เป็นทางออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เอ้าทำไมล่ะดร.มาริกาเอามึง ปราศัยหาเสียงไว้ประกาศจะแจกดิจิตอลวอลเล็ตเป็นนโยบายเรือธงแล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะประชาชนเลือกมาเพราะเรื่องนี้ จากนั้นปุ๊บมึงเป็นนายกรัฐมนตรีแต่มึงไม่สน4สน8ไม่ดูกฎหมายปรากฏทำผิดกฎหมายและปรากฏว่าแก้กฎหมายก็ไม่ทันและพยายามแก้กฎหมาย ก็ไม่สามารถในการที่จะทันทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายเลือกตั้งก็ทำผิดมาแล้วแล้วก็กฎหมายพรบ2พรบของการเงินการคลังและพรบเกี่ยวกับเงินตราเท่ากับทั้งหมด4กฎหมายทำผิดดังนั้นจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่หาพระแสงขอเงาอะไรล่ะคะมันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ มันจะไปสง่างามได้ยังไงล่ะคะขึ้นเมรุแล้วก็เผาเลยค่ะ ค่ะโอเคจบไปนะคะต่อไปค่ะ ข่าวสดเขาก็พาดหัวบอกว่าไทยจะเป็นฮับการบินภูมิภาคนิดจัดใหญ่นิดก็คือนายกรัฐมนตรี คือข่าวสดเขาสนิทกันกับ นายกนิดไงเขาก็เลยใช้คำว่านิดนิดเขาเรียกกันว่านิดนิดข่าวสดเขาสนิทกันก็เลยเรียกว่านิดนิด จริงๆควรจะเขียนคำว่าเสียนิดเพราะนิดนี่นิดไหนอ่ะ นิดนี่นิดไหนจะนิดจะน้อยอะไรอ่ะ นิดไหนอ่ะ นิดไหนอ่ะไม่มีใครรู้จักนิดเพราะฉะนั้นข่าวสดมึงจะสนิทก็เรื่องของมึงที่มึงจะสนิทแต่นิดไม่มีใครรู้จักก็พูดไปเลยว่านายกพูดไปเลยว่ายาวพูดไปเลยว่าถุงเท้าขาวพูดไปเลยว่าถุงเท้าสองสีหรือพูดไปเลยว่านายกโบโซหรือพูดไปเลยว่าท่านนายก มึงจะมานิดไหนอะนิดจัดยงต่อไปผบ.ตร.รับลูกนายกรัฐมนตรีแก้อายุโจทำผิดให้ติดกฎหมายอาญาร้ายแรง อีเรื่องของอีเด็กสระแก้วทำให้เด็กทั้งประเทศ ทำไมคะต้องระวังตัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอย่าเลี้ยงให้เป็นอันธพาลครองเมือง เพราะหลังจากนี้เขาจะแก้กฎหมายแล้วพ่อแม่เนี่ยมึงไปติดคุกแทนมึงไม่ต้องไปสปอยลูกถ้าใครดูแลลูกไม่เป็นเนี่ยมึงก็ ถ้าใครดูแลลูกไม่เป็นมึงก็ นะคะ มึงก็เอาโซ่ล่ามมันไว้ ถ้าใครดูแลไม่เป็นมึงก็เอาโซ่ล่ามมันไว้เลย ถ้ามึงคิดว่าลูกมึงเนี่ยจะขบฏโอ้ยมันก็เป็นอย่างนั้นแหละวัยรุ่น ก็ไม่สามารถจะทำอะไรมันได้แล้ว อย่างนั้นอย่างนี้ มึงตอนมันหลับอ่ะมึงเอาโซ่ล่ามมันไว้เลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ ถ้าลูกมึงแย่ๆคิดว่าลูกมึงเนี่ยสันดานไม่ดีแน่ๆโอเคนะ จบไป แล้วถ้าเกิดโซ่ล่ามมันก็ผิดกฎหมายมนุษยชนอีกอะดรมาริกา เดี๋ยวพวกข้างบ้านมันก็ดราม่าหาว่าเราเนี่ยมาทรมานลูกหลานมึงก็ไปบอกให้ข้างบ้าน บอกว่าอะไรดรมาริกาบอกให้ข้างบ้านมาช่วยเลี้ยงลูก และบอกให้ข้างบ้านเอาลูกมึงไปเลี้ยงให้ด้วย ถ้าเกิดข้างบ้านมึงดราม่ามึงก็ให้ข้างบ้านนั่นแหละเอาลูกมึงไปเลี้ยง จบนะเพราะว่าอันนี้กูไม่ได้หมายความว่าเด็กดีโดยทั่วไปนะ กูหมายถึงว่ากรณีเด็กที่มันเหลือขอ เด็กที่มึงปกครองไม่ได้ เด็กที่คุณผู้ปกครองปู่ย่าตาทวดเลี้ยงแล้วปรากฏว่าคุณตามไม่ทันแน่ๆแล้วเด็กอ่ะมันประเภทอย่างนี้ เด็กสันดานสอบประเภทอย่างนี้ เด็กประเภทที่เขาไปกับเพื่อน แล้วแก๊งเพื่อนเขาเป็นอันธพาลแน่ๆไม่อยากจะให้ลูกหลานเนี่ยไปสร้างนะคะก่อกรรมทำเข็ญกับชีวิตคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่เชื่อฟังแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เอาโซ่ล่ามไว้ พอเอาโซ่ล่ามไว้ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดใครเขาด่ามามึงก็บอกไปเลย เรียกนักข่าวเรียกไอ้พวกกันพวกเกินอะไรต่างๆไปนั่งแถลงข่าวแถลงว่ามึงเอาลูกกูไปเลี้ยงไหมเอาหลานกูไปเลี้ยงหน่อยมึงเอาไปเลยมันแดกข้าวเนี่ยจุชิบหายเลยวันละ3 มื้อ4 มื้อ8 มื้อเสร็จแล้วปุ๊บก็ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของปู่ย่าตายายแล้วก็ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่อะไรทั้งหลายนั่นน่ะแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะฟังพวกกูได้แล้วพวกกูก็วิ่งไม่ทันพวกกูแก่กูอายุเยอะกูเป็นเกาด้วยแล้วกูก็วิ่งตามหลานไม่ทันเพราะถ้าเกิดว่ากูล่ามมันไว้ไม่ได้ไม่งั้นมันก็จะไปฆ่าเชือดคอคนอื่นดังนั้นถ้าเกิดพวกมึงด่ามามึงก็เอาเลือกกูไปเลี้ยงด้วยจบ นะต่อไปค่ะมติชนดันราคาสินค้าเกษตรท้องถิ่นสู่ตลาดโลกเศรษฐาชวนเจ้าสัวลุย เศรษฐาชวนเจ้าสัวลุยพื้นที่แถวเชียงใหม่แถวอะไรต่างๆชวนเจ้าสัวเล็กเจ้าสัวน้อยเจ้าสัวนั่นเจ้าสัวนี่ส่วนใหญ่เจ้าสัวก็สนิทกัน <laughs> สนิทกันกับเสี่ยนิดนั่นแหละเป็นเสี่ยด้วยกันไงเจ้าสัวเล็กๆน้อยๆเจ้าสัวใหญ่เจ้าสัวเล็กอะไรต่างๆเจ้าเสียปานกลางเจ้าสัวรุ่นใหม่ เจ้าสัวรุ่นใหม่เจ้าสัวอะไรก็คือส่วนใหญ่เป็นรู้จักกันเป็นเจ้าสัวที่สนิทกัน เป็นเจ้าสัวที่สนิทกัน แต่เจ้าสัวที่ไม่สนิทก็ไม่ได้ตีซีไปด้วยกันได้นะก็ไม่ได้ตีซีที่ไปกันก็จะเป็นเจ้าสัวที่สนิทนะอันนี้ไปดันราคาสินค้าเกษตรท้องถิ่นสู่ตลาดโลกนี่เขาดันมาเยอะแยะแต่แป๊ะแตกแล้วอีสู่ตลาดโลกเนี่ยตอนนี้เขาต้องใช้แพลตฟอร์มใช้ New Normal ใช้อะไรต่างๆกระทรวงพาณิชย์เขาเก่งมากแล้วเขาเจ๋งเขาวางระบบไว้ตั้งแต่สมัยที่มี ไอ้โควิดอ่ะตั้งแต่สมัยที่มีโควิดอ่ะแล้วก็นายกประยุทธ์เขาวางแผน แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและดร.มาริกาซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเนี่ยสร้างยุทธศาสตร์นี้เชื่อมไทยเชื่อมโลกและประเทศไทยเป็นฮับของเอเชียเนี่ยและจากนั้นก็เป็นฮับของโลกในเรื่องของสินค้าเกษตรและตอนนี้ไปสู่การที่จะต้องผลิตสินค้าอนาคตสินค้าไปอวกาศแล้วรู้ป่ะตอนนี้สร้างอาหารสินค้าไปอวกาศสามารถเอาแมลงแล้วก็ดักแด้เนี่ยนะใส่นะคะถุงแล้วก็ซีลเสร็จแล้วปุ๊บเอาไปอวกาศได้รู้ป่ะประเทศไทยอ่ะ กูไปถึงขั้นนั้นแล้วพวกมึงก็เดินตามพวกกูให้ทันก็แล้วกันรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กับคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์กับดร.มัลลิกาเนี่ยไปถึงขั้นนี่ขายอาหารกลางอวกาศแล้วมึงรู้ยังเนี่ยพวกมึงอะไปตามให้ทันก็แล้วกัน นั่นแหละมึงไม่ต้องมานั่งแซวหรอกไอ้พวกมึงที่บอกว่าเอ้ยขายอาหารในดาวอังคารขายยางดาวอังคารขี้หมาที่มึงพยายามแซวพลเอกประยุทธ์อะนะใช่ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วมึงรู้ไหมตอนนี้เนี่ยคนที่จะต้องไปยานอวกาศเนี่ยต้องพกอาหารซิลของประเทศไทยที่เป็นพวกแมลงพืชอะนั่นน่ะ มึงไม่ต้องเอาหมูขึ้นไปมึงเอาอาหารประเภทยานอวกาศเนี่ยมึงขึ้นไปปุ๊บมึงกินแมลง3ตัวมึงได้โปรตีนแล้วขึ้นไปปุ๊บมึงกินเนี่ยเมล็ดทอดมึงกินหนอนทอดมึงกินหนอนทอดไป5ตัวมึงสบายแล้วดึงมึงได้โปรตีนแล้วมึงเข้าใจไหมกูขายไปถึงอวกาศแล้วมึงรู้ยังเนี่ย มึงตามให้ทันนะ มึงตามให้ทันมึงโชว์โม้โชว์อวดโชว์อะไรเยอะแยะเนี่ยมึงตามให้ทันก็แล้วกันทั้งหมดนั้นมติชนเขาก็นะติดตามภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีก็พยายามที่จะโชว์ส่วนใหญ่ได้งานจากกระทรวงพาณิชย์ทั้งนั้นน่ะเพราะว่าข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เขาเก่งไงเขาเจ๋งไงเขาเจ๋งเขาถูกวางรากฐานวางระบบอะไรไว้ค่อนข้างเยอะดีมากระบบอะนะเขาจุริตโปร่งใสเนี่ยนะคะแต่พวกมึงอย่าพาเขาไปติดคุกอีกก็แล้วกัน นั่นแหละต่อไปค่ะ ไทยรัฐเขาก็ พาดหัวข่าวมติไทยรัฐก็พาดหัวข่าวเรื่องตำรวจ เชือดดาบเสกตายเดียวอีดาบเสกตายคนเดียวอีดาบเสกคืออีคนขาเป๋อะอีตำรวจขาเป๋อะโดนเชือด ไม่งั้นตำรวจตายทั้งแก๊งเพราะฉะนั้นก็เชือดไปตายเดียวดาบ คนที่เป็นดาบอะนะคนที่เป็นดาบอะตายเดียวนะเชือดค่ะโดนออกจากราชการสงสัยโดน157นะก็คงจะต้องไปอ่ะต่อไปค่ะพาเจ้าสัวรุ่นใหม่ทัวร์เกษตรกรวสันเจ้าสัวรุ่นใหม่นะเสียนิดพาเจ้าสัวรุ่นใหม่ไปให้เข้าใจสิ่งแวดล้อมเข้าใจเกษตรกรภาคอีสานภาคเหนือวสันสู นั่นน่ะเห็นเจ้าสัวรุ่นใหม่หน้าแป้แว่แต่ละคนนู่นน่ะไปนู่นนะไปนั่งกินข้าวจี่อยู่กับพวก แถวหางดงอ่ะไปนั่งกินข้าวจี่อยู่ที่เชียงใหม่นั่นน่ะ นะเจ้าสัวรุ่นใหม่เจ้าสัวรุ่นใหม่โอเคนะคะ ต่อไปนะต่อไปข่าวพาดหัวข่าวอะไรอีกอ่ะประมาณนี้แหละ something like that ประมาณนี้แหละนะ ประมาณนี้แหละ something like that เศรษฐาอึ้ง คือพวกสื่อหนังสือพิมพ์ซึ่งไม่ค่อยมีใครอ่านแล้วเนี่ยมันก็เวลาพาดหัวเนี่ยมันก็พาดหัว ค่อนข้างที่จะแบบอวยอะนะ คือถ้าไม่อวยเนี่ยรัฐบาลก็ไม่เอางบลงอะนะมันก็ต้องอวยกันนิดนึงอะธรรมดานะ ตอนธรรมดาแต่ตอนพลเอกประยุทธ์อยู่นี่มันด่าชิบหายเลยว่าไหม <laughs> แสดงว่าไม่เอางบลงให้มันเท่าไหร่ <laughs> นะเศรษฐาอึ้งชมมวยไทยจ่อดันสู่เวทีโอลิมปิกรัฐบาลเล็งให้วีซ่าพิเศษแก่ต่างชาติเข้ามาเรียนโอ้ยเศรษฐา ทำไมคะดร.มาริกา ให้วีซ่าพิเศษกับพวกต่างชาติเข้ามาเรียนมวยไทยเนี่ยเขาทำมาตั้งนานแล้วและที่สำคัญที่สุดคนที่นำร่องเรื่องนี้คือบัวขาว ยังไงดร.มาริกาอีบัวขาวเนี่ยมันไปตอบรับอีพวก เยาวชนต่างชาติที่ทึ่งมวยไทยอึ้งมวยไทยแล้วก็ทึ่งกับ บัวขาวแล้วก็อยากจะมาชกมวยไทยบัวขาวก็เลยอินไว้ไอเด็กฝรั่งเนี่ยเยาวชนฝรั่งเนี่ยออกตั๋วออกอะไรให้ออกสปอนเซอร์ให้แล้วก็เอามา ไอ้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับซอฟต์พาวเวอร์ของคุณหนูตุ้งติ้งของเศรษฐาหรอกไม่เกี่ยวอันนี้เกี่ยวกับบัวขาวล้วนๆแล้วบัวขาวเนี่ยเขาเป็นทหารรู้ยังนั่นแหละเขาเป็นทหารและบัวขาวเนี่ยเขาเป็นทหารเพราะว่าทหารเนี่ยเขาก็เห็นคุณค่าของนักมวยโอลิมปิกอย่างบัวขาวเสร็จแล้วเขาก็เอาบรรจุเป็นข้าราชการจากนั้นปุ๊บเขาก็ทำไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมีระเบียบวินัยกล้าหาญอดทนเกิดเป็นคนและลูกผู้ชายอกสามศอกมึงก็จะต้องไปเกณฑ์ทหารไม่ใช่หนีทหารเหมือนกับลูกใครบางคนแล้วก็หนีทหารเหมือนกับอีกแก๊งกะโหลกกะลาบางแก๊งบางพวกบางคนเข้าใจยัง แล้วลูกใครหนีทหารวะกูก็ไม่รู้ลูกใครหนีทหารคนใหญ่คนโตด้วยกูก็ไม่รู้ลูกใครแหละหนีทหารนะ <laughs> หนีทหารไอ้ลูกใครก็ไม่รู้หนีทหารมึงเป็นกระเทยหรือเปล่าวะน่ะมึงไม่อยากไปเกณฑ์ทหารมึงเป็นกระเทยหรือเปล่าเห็นกระเทยกูเต็มค่ายเต็มค่ายเลยกระเทยเขาไปกระเทยเขาก็ กระเทยเนี่ยกระเทยเขาก็ไปอ่ะเวลามีเกณฑ์ทหารอ่ะเขาก็ไปบอกสัสดีว่าเขาเป็นกระเทยก็แล้วแต่ว่ามึงจะเกณฑ์กระเทยเข้าไปหรือไม่ อย่างเงี้ย ลูกใครวะมึงไม่หนีมึงหนีการเกณฑ์ทหารนะลูกใครมึงเป็นกระเทยหรือเปล่ามึงไปเกณฑ์ทหารเนี่ยขนาดกระเทยเขายังใจกล้าเลยพวกมึงนี่กระเทยก็ไม่ใช่ LGBTQ ก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่มึงเป็นทหารมึงเป็นผู้ชายอกสามศอกมึงหนีเกณฑ์ทหารได้ไงมึงไปดูดาราเกาหลีสิดาราเกาหลีไม่ว่าจะเป็นพระเอกอะไรยังไงยังไงเขาก็มีมาตรฐานเดียวกันคือถึงเวลาเกณฑ์ก็ไปเกณฑ์บางคนต้องไปเกณฑ์ทหารปุ๊บเป็นทหารอยู่2 ปี2 ปีออกมาปุ๊บก็เป็นดาราได้ต่ออะไรประมาณอย่างเงี้ยมึงไม่ใช่ไปทำเลียนแบบอกสามศอกอ้างว่าเป็นหอบเป็นไหอะไรต่างๆเสร็จแล้วปุ๊บก็บอกว่าไม่ไปเกณฑ์ทหารโอ้พวกมึงนี่ป๊อตว่ะ มึงนี่ป๊อตจริงๆเลยแต่ละคน หนีการเกณฑ์ทหาร แล้วก็ทำเป็นอุ้ยอวดอ้างสรรพคุณว่ากูเนี่ยเป็นผู้ชายอกสามศอก พวกมึงเนี่ยเป็นผู้ชายเฉพาะอีตอนที่ปี้เมียเท่านั้นแหละที่เหลือเนี่ยเขาให้ไปทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อระเบียบวินัยกล้าหาญอดทนพวกมึงเนี่ยไม่มีอะไรเป็นผู้ชายเฉพาะตอนที่ไป จับขนมสาวอ่ะ เป็นผู้ชายเฉพาะตอนที่ไปก่อเรื่องเฉาๆเนี่ยทีนั้นเป็นผู้ชายเลยทีเดียวแต่พอให้เขาไปนะเพื่อประเทศชาติไปรบไปลาวาศอกนะไประเบียบวินัยกล้าหาญอดทนทีนี้ละป๊อตใช่ ทีนี้ละปอดแหกใช่พวกมึงอ่ะ อุ้ยอีกกะโหลกกะลา อีกกะโหลกกะลานะ อุ้ยทำเป็นไปด่าทหารมีทหารไว้ทำใสผือล่ะว่าสันมีทหารไว้ทำใสมีทหารไว้ทำไมว่าสัน โอ้ทหารเขาก็อยากจะถามเหมือนกันถามว่าแล้วมีมึงไว้ทำไมวะ <laughs> มีพวกมึงไว้ทำไม นั่นน่ะ